เอาล่ะย่าจะใช้ไอศครีมบาสกินโรบินแสนอร่อย เพราะหลานๆของย่าชอบมันมากเลย ใส่ไปช้อนเต็มๆ ย่าว่าพอแล้วล่ะ ต่อไปก็ใส่โอริโอ โอริโออันน้อยๆ เหมือนหลานสาวของย่าเลย และแน่นอนว่าน้ำตาลด้วยก็คือน้ำเชื่อมคาราเมล เด็กๆชอบของหวานๆมากเลยนะ ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย ปิดฝาเลย เปิดเครื่องแล้วก็รอสักครู่ เทส่วนผสมของเราในเครื่องทำไอศครีม ใช้วัฟเฟิล แล้วก็กดไอศครีมลงไปเลย น่ารักจังเลย และก็โรยหน้าด้วยมาร์ชเมลโล่ด้วยนะ ดูสิว่าสวยแค่ไหน วางลงไปเลย แล้วก็มาทำอันที่สองกัน
Okay.
ถึงหลานๆของย่าจะซนแต่ว่าย่าก็รักหลานมากเลยนะ งั้นก็ใส่ไอศครีมช็อกโกแลตลงไปเลย ใส่ลงไปหนึ่งอัน และดูเหมือนว่ากุ้งจะเข้ากับช็อกโกแลตได้นะ ใช่แล้วใส่ลงไปเลยเยอะๆ ให้หมดเลย ย่าไม่สงสารหลานสักนิดเลยนะเนี่ย หลานต้องชอบมันแน่ๆ แล้วก็ชอบรสเผ็ดกันด้วยใช่ไหมล่ะ ย่าว่าหลานต้องชอบมันแน่ๆ รสเผ็ดอย่างเงี้ยเนี่ย อัดลงไปเลยเยอะๆ จากนั้นก็ปิดฝากันได้ เปิดเครื่อง แล้วก็รอ พร้อมแล้วล่ะ กลิ่นหอมน่าอร่อย ดูเหมือนอาหารแมวมากกว่านั้นเนี่ย จากนั้นก็กดไอศครีมลงไปในโคนเลย แล้วก็โรยด้วยไส้เดือน ที่เพิ่งเก็บมาได้เมื่อเช้าโดยหลานของย่าเอง เอาล่ะพร้อมแล้ว วางได้เลย ไอศครีมดูน่ากินมากเลยใครจะเป็นคนแรกนะ มาตัดสินกัน ฉันชนะ ฉันเป็นคนแรก ฉันจะเลือกสิ่งที่อร่อยที่สุด โอ้ว้าว มันดูน่าอร่อยจังเลย งั้นมาลองกัน โอ้ฉันก็อยากลองอ่ะ อืม อร่อยจังเลย เท็ดตาเธอแล้ว เอาเลย งั้นก็มาดูกัน เอออะไรกันเนี่ยไส้เดือนสยองจะไม่อยากเอาเข้าปากเลย ฉันไม่อยากกิน กินเลย คุณย่าแกล้งกันหรือไงเนี่ย โอ้ยน่าขยะแขยงอะไม่ได้ พอแล้ว หมดแล้วล่ะฉันกินหมดแล้ว ยากมากเลย
Thank you.
นั่นก็เป็นไอเดียทำไอศครีมที่น่าสนใจอีกแล้ว ใส่ช็อกโกแลตลงไป แล้วก็ตามด้วยเค้กสายรุ้งสักชิ้น ที่ย่าเตรียมไว้สำหรับวันเกิดของหลานสาวนะ จากนั้นก็ปิดฝาเลย เปิดเครื่องและรอ ปิดเครื่องได้แล้ว พร้อมแล้วล่ะ มันออกมาอร่อยมากเลย ตอนนี้เราก็เทลงไปในเครื่องทำไอศครีมกัน ต่อมาก็ใส่กรวย แล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลต อืม น่ากินมากเลย ใครจะโชคดีนะเนี่ย ต่อไปอันที่สองกันเลย สำหรับไอศครีมลูกที่สองจะใช้ไอศครีมวานิลลา เอาล่ะ ต่อไปก็ตามด้วย หัวหอม แน่นอนมันมีกลิ่นเหม็นนะ แต่บางครั้งก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ
All right, all
เอาล่ะ ต่อไปก็คือ อะไรล่ะ เนื้อบดยังไงล่ะ ใส่ลงไปด้วย ใครจะรู้ว่ารสชาติจะออกเป็นยังไงนะ คงจะออกมาอร่อยละมั้ง ว่าหวังนะว่ามันจะออกมาอร่อยจริงๆนะ เฮ้อเฮ้อตอนนี้ก็ใส่ในเครื่องไอศทำไอศครีมเลย ไอศครีมพร้อมแล้วล่ะ จากนั้นก็โรยด้วยหน้าอาหารหมา เอาล่ะ กินให้อร่อยนะหลานๆ เอาล่ะ ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนแรกนะ เอาเลย ฉันหวังว่ามันจะอร่อยนะ อืม มาลองกัน โอ้ดูเหมือนว่าเป็นช็อกโกแลตเลย แล้วก็ลูกกวาดด้วย อืม นี่มันอร่อยมากเลย อร่อยจริงๆด้วย ดีจังเลย ดีมาก กินอร่อยมากเลย โอ้ มันดูสวยดีนะ แต่ว่ากินมันแปลกๆอะโอ้ใช่จริงๆด้วยเทสเป็นไอศกรีมที่แย่มากเลย แต่ฉันต้องลอง ฉันเข้มแข็ง ใช่ ทนดูไม่ได้เลย ฉันกินหมดแล้วล่ะ แต่มันรสชาติแย่มากเลย เหม็นจริงๆเลย ครั้งนี้อยากใช้ไอศครีมวานิลลาหนึ่งลูก พวกเขาต้องชอบมันแน่ๆเลย ใส่ลงไป
Okay.
จากนั้น ย่าจะเพิ่มนมรสช็อกโกแลตละ แบบนี้เลยช็อกโกแลตมากกว่านี้อีก โอ้ใช่ ย่ามีนูเทลล่าด้วยด้วย ใส่ลงไปเลย ใครๆก็ชอบมัน แบบนี้ล่ะ ดูเหมือนจะครบแล้วก็ปิดฝาจะได้ไม่กระเด็นนะ เปิดเครื่องแล้วก็รอ เสร็จแล้วล่ะ ใส่ลงไปในเครื่องทำไอศครีมได้ ใส่ลงไปเลย ย่าอิจฉานะว่าใครจะได้ไอศครีมอันนี้จริงๆ มันอร่อยที่สุดแน่นอนโรยหน้าด้วยเยลลี่หมีด้วยนะ รับรองถูกใจแน่
Oh.
มาทำอันที่สองกันเลย โอ้ยอะไรกันเนี่ยแล้วไอศครีมไปไหนล่ะ โอ้ย่าทำมันหล่นนะ ย่ากลายเป็นคนตาบอดไปแล้วเหรอไงเนี่ย เอาล่ะ เราถึงไหนแล้วนะ ใส่ลงไปเลยโชเบตรสมะม่วง แล้วก็อะไรอีกดีนะ ใช่แล้ว ไข่ดิบยังไงล่ะ ใครๆก็บอกว่ามันมีประโยชน์นะ ย่าคิดว่าสองลูกน่าจะพอแล้วนะ อีกอย่างหนึ่ง
Okay.
เพื่อให้ทุกอย่างอร่อยขึ้นย่ามีเบอร์เกอร์ด้วยนะ น่ากินจังเลย
Nice.
แล้วก็ตอนนี้ก็ปิดฝาได้ เปิดเครื่องแล้วก็รอ พร้อมแล้วล่ะ เทส่วนผสมลงในเครื่องได้เลย มันจะเป็นไอศครีมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยนะ แค่มื้อเดียวก็อิ่มแล้วล่ะสำหรับคนนี้ ต่อไปก็โรยปลาด้วย พร้อมแล้วล่ะ เหม็นมากเลย เธอเป็นพี่สาวของฉันดังนั้นเริ่มก่อนเลยแอนนี่
No.
ไม่เธอเริ่ม โอ้ก็ได้ ฉันเลือกคนนี้ โอ้ดูน่ากินจังเลย ไม่ต้องอิจฉานะ ใช่ มันอร่อยมาก แบ่งให้ฉันบ้างสิ ฉันเป็นพี่สาวเธอนะ แน่นอนพี่สาวสุดที่รัก รับสิ เฮ้อเธอหลงกลฉันแล้ว ฉันก็แค่แกล้งนะ แน่นอนฉันจะกินทุกอย่างคนเดียว โอ้ก็ได้ ฉันลองไอศครีมของฉัน
Oh my god.
โอ้ไม่จริง ปลางั้นเหรอ ฉันไม่อยากกินไอศครีมรสห่วยๆแบบนี้เพชรกินหน่อยได้ไหม ไม่เอาเหรอ ฉันจะกินมันเองก็ได้ อย่างน้อยก็ต้องลอง เอ้ย หัวปลา น่าขยะแขยง แต่นี่คือ challenge เราต้องกินทุกอย่าง โอ้แอนนี่ ฉันเสียใจจริงๆนะ ย่าพร้อมที่จะทำไอศครีมชิ้น masterpiece แล้วล่ะ เราไอศครีมออกมารสสตรอเบอรี่หนึ่งลูก และใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย อืม จากนั้นก็สิ่งที่น่าสนใจที่สุด เราจะใช้ขนมนะโชใส่ลงไปเลย ย่ารู้ว่าเท็ดดี้ชอบมากที่สุดเลย ใช่แล้ว ย่าเกือบลืมน้ำผึ้งไปเลยนะ มันมีประโยชน์มากเลยนะ หลังจากทานไอศครีมนี้พวกเขาจะไม่ป่วยแน่นอน เสร็จแล้วล่ะ ปิดฝา แล้วก็เปิดเครื่องเลย และรอสักพัก ปิดเครื่อง เทลงไป และก็ได้ไอศครีมออกมา และตกแต่งหน้าด้วยนะ โอ้ เป็นโคนที่สวยงามมากเลย และเธอไม่สามารถบอกได้ว่ามันทำมาจากอะไร ต่อไปอันที่สอง ย่าจะใช้ไอศครีมวานิลลา ย่าว่าลูกเดียวก็พอแล้วล่ะ อืม ใช่เลย ย่ามีไอเดียแล้วว่าจะเพิ่มอะไรลงไปบ้าง บรอกโคลี ย่าทำให้หลานๆกินมันไม่ได้นะ บางทีพวกเขาอาจจะชอบมันในรูปแบบของไอศครีมก็ได้นะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศด้วย ใส่ลงไปเลย ซอสมะเขือเทศกินกับอะไรก็อร่อย พร้อมแล้ว เหลือแค่ปิดฝา จากนั้นก็เปิดเครื่อง เทส่วนผสมลงเครื่องได้ เอาโคนมาให้เข้าที่ มันออกมาเป็นสีแดงเพลิงสวยงามมากเลย แล้วเราจะโรยอะไรดีนะโคนนี้ ใช่แล้วเฟรนช์ฟรายไงล่ะ เด็กๆชอบมัน เรียบร้อย ย่าหวังว่าหลานๆจะชอบมันนะ ฉันเป็นคนแรก โอ้ฉันต่างหากล่ะ โอ้มันดูดีมากเลย มันคือขนมซีเรียลที่ฉันชอบ อืม ส่วนฉันมีไอศครีมสีแดงกับเฟรนช์ฟรายด้วยอะฉันรักมันฝรั่งมากเลย ฉันชอบสีแดงด้วย งั้นมาแข่งกันไหมหนึ่งสองสาม พวกเธอแน่ใจนะว่าปลอดภัยที่จะกินไอศครีมเร็วๆแบบนี้นะ เธออาจจะป่วยก็ได้นะ พวกเธอชอบไอศครีมของคุณย่ามากขนาดนั้นเลยใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนว่าเทสจะไม่ชอบเท่าไหร่นะมันฝรั่งกับไอศครีมนะ แล้วเข้าเทสเธอทำได้กินแล้วกินแล้ว ใช่ฉันทำได้ ฉันทำได้ทุกอย่าง
Let's go!
ใช่นี่สิน้องชายของฉัน พวกเธอเก่งมากๆเลย กินหมดทุกคนใน challenge ครั้งนี้เลย โอ้เป็นร้านที่น่าสนใจจังเลย มาดูกันว่าในนั้นมีอะไรกันบ้าง งั้นก็ไปดูกันเลย
Okay.
ใช่แน่นอนเข้าไปกันเลย ที่นี่ดูน่าสนุกจังเลย ทั้งน่าสนใจและน่ามหัศจรรย์
What?
โอ้ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย หนังสือเวทมนต์งั้นเหรอ งั้นไปกันเลย โอ้ไม่นะ น่ากลัว ใช่ ฉันจะปิดมันเอาไปเลย โอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้นั่นคืออะไรอะตู้เซฟงั้นเหรอ น่าสนใจจัง งั้นจะเปิดนะ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันนอนหลับไปเหรอ ไม่ อย่าเปิดตู้เซฟนั่นนะ โอ้ดูเหมือนว่าเขาจะไปที่อื่นแล้วล่ะ ฉันเสียใจด้วย ลูกค้าของฉันหายไป โอ้ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ไม่รู้สิ แต่ว่าตู้เซฟพวกนี้น่าสนใจจัง ฉันจะเปิดก่อนนะ มันคืออะไรนะ โอ้ยน่าขยะแขยงมันคือหอมแดงอะฉันไม่อยากกิน กินเลย กินกิน ไม่ ถ้าอย่างนั้นก็ก็ต้องทำสินะ ไม่มีทางเลือกแล้วก็ได้ โอ้ย รสชาติแย่มากเลย เธอโชคไม่ดีเท่าไหร่ แต่เราโชคดี เราไม่ได้มันนะ ฉันจะร้องไห้แล้วล่ะเนี่ย ดูเมคอัพของฉันสิมันไหลออกมาเลยอะ เฮ้ตาเธอแล้วอะ ใช่แล้วงั้นก็มาดูกัน โอ้ใช่แล้วนี่สิ โชคดีจริง ๆ เลยวิเศษมาก ฉันได้ทวิกแสนอร่อย ฉันจะเอากระดาษห่อออกและกินมันอย่างมีความสุขเลย ฉันจะกินแท่งหนึ่งก่อน แบ่งฉันบ้างสิ ไม่ เธอก็กินหัวหอมไปสิ ฉันไม่แบ่งเธอด้วยนะ ฉันจะกินมันเอง งั้นก็มาดูกันว่าในตู้เซฟฉันมีอะไร โอ้ว้าวเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจจังเลย มันคือปืนอะไรสักอย่างนะ มันบอกว่าคูณสองอ่ะ งั้นก็มาลองกันเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันบินไปทั่วเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หัวหอมของฉันแบ่งออกเป็นสองชิ้น โอ้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่นะแอนนี่ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ Oops. โอ้ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ใช้ดีกว่า ส่วนฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ ช็อกโกแลตหนึ่งแท่งก็ดีนะ แต่ว่าทำเป็นภูเขาได้ดีกว่าอีกนะ เอาไปเลยเยอะๆ นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันจะกินให้หมดเลย ฉันรักทวิกส์มากเลย อร่อยเหลือเชื่อเลย ฉันจะกินให้หมดไม่เหลืออะไรเลย แล้วฉันทำอะไรดีเนี่ยอ๋อฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ฉันจะกดปุ่มแล้วก็ แบบนี้
ไม่อย่าอย่านะ
ดูสิมันได้ผล ตอนนี้ฉันแยกส่วนออกมาแล้ว แล้วก็สองสาวจะกินหัวหอมของฉัน เอาไปเลย
มันยอดเยี่ยมมากเลย
อะไรนะ ฉันกินหัวหอมเหรอ ฉันด้วยเหรอ ใช่ใช่กินเลยสาวๆ ใช่แล้ว น่าขยะแขยงมาก ฉันกินต่อไม่ไหวแล้วอะฉันไม่อยากกินมันเลย ให้ฉันเปิดตู้เซฟก่อนนะ ฉันอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะ โอ้มาร์ชเมลโล่แสนหวาน ใช่ นี่แหละที่ฉันอยากกิน ฉันโชคดีจริงๆเลย
โอ้แบ่งฉันสิ
เธออยากกินงั้นเหรอ
มาก
ไม่ ไม่แน่นอน ฉันอยากกินทั้งห่อเลย อร่อยมากวิเศษจริงๆ
โอ้เซ็งจังเธอไม่แบ่งฉัน งั้นฉันจะกินของฉันก็ได้ มาดูกันคืออะไร โอ้นี่มันคือเครื่องดื่มรสเผ็ดจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลย
กินให้หมดเลยเท็ด
ก็ได้ฉันเข้มแข็งฉันจะลองดู นี่มันน่ากลัวดูเผ็ดมากๆเลยอะโอ้ไม่นะปากฉันจะไหม้แล้ว
นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย โอ้ ฉันรู้แล้วว่าทำอะไรได้ แบบนี้เราจะได้กินมัชเมลโล่ปิ้ง เสียบลงไปในไม้แล้วก็มาปิ้งกันเลย โอ้ใช่ แบบนี้อร่อยขึ้นเป็นสิบเท่าเลยล่ะ โอ้ใช่ มาร์ชเมลโล่แบบนี้เหมือนอยู่รอบกองไฟเลย อร่อยจัง ฉันอยากกินอีกอันนึงนี่มันสนุกมากเลยล่ะ ส่วนฉันน่าสนใจจังว่ามันคืออะไรนะ อ๋อหมวกงั้นเหรอ แล้วฉันต้องทำอะไรล่ะ ไฟไหม้หนักมาก น่าสงสารเธอจังเลย ทำยังไงดีนะ มาดูกันว่าฉันทำอะไรได้บ้าง อะไรอยู่ในหมวกไม่มีเลยเหรอ จริงๆ แต่มือฉันเปียกหมดแล้ว ไม่มีอะไรแน่ๆ โอ้ไม่นะ เปียกหมดเลย แย่จัง ตอนนี้ฉันเปียกเป็นหมาน้อยเลย แต่บางทีฉันจะช่วยเพื่อนของฉันได้นะ นี่ดื่มน้ำได้ไหม มันช่วยเธอได้นะ แบบนี้แหละ ฉันช่วยเธอดับไฟได้แล้ว
โอ้ขอบคุณนะดีมากเลย
นี่ ส่วนฉันถูกทิ้งไว้ไม่มีมัชเมลโล่ปิ้งอ่ะ ครั้งนี้ฉันขอเปิดก่อนนะ โอ้ว้าว ไอศครีมโคนแสนอร่อย ดูน่ากินมากเลย ดูสิ สีสันสดใสมาก ขอกินสีฟ้าก่อน ใช่ รสชาติสุดยอดไปเลย เท็ดเธออยากกินบ้างไหม ส่วนฉันไม่เสียเวลาอ้อนวอนหรอก ดูสิว่าฉันมีอะไรที่ดีกว่านะ เอ้ยไม่จริงนะ มันคืออาหารแมวอะ
โอ้มันน่าขยะแขยงเอานี่เอาช้อนไปสิ
ก็ขอบคุณนะ แล้วไงต่อ ฉันต้องกินอาหารแมวที่น่าขยะแขยงจริงๆหรอ โอ้ฉันทนไม่ได้อะอาหารแมวเต็มช้อนเลย แล้วมันก็น่าขยะแขยงฉันกินไม่ลงอ่ะ เปิดตู้เซฟของเธอดีกว่าเทสเปิดเลย
ได้เลยฉันจะเปิดดู มันคืออะไรเนี่ยปากกาสามมิติงั้นเหรอ น่าสนใจจังมันเขียนว่ามายากลด้วยงั้นหมายความว่านี่มันคือปากกาเวทมนต์สินะมันทำอะไรได้นะ โอ้ไอศครีม ฉันอยากกินมันมากๆฉันเลยวาดมันออกมาให้เหมือนของแนนซี่เลย แบบนี้แหละใช่เลยเหมือนมาก ดูสิ ดูแนนซี่ดิเธอกินตลกไม่แบ่งใครเลย ช่างเถอะมากินของรันดูกา โอ้ใช่มันกลายเป็นไอศครีมของจริงไปเลยนี่คือปากกาวิเศษสินะฉันกินอย่างมีความสุขเลย
โอ้มันเจ๋งมากเลยงั้นขอยืมหน่อยนะ ฉันจะวาด แน่นอนดูนะมันคืออะไรมันคือแมวยังไงล่ะทำไมแมวนั่นเหรอเพราะว่าใครจะกินอาหารแมวได้ล่ะถ้าไม่ใช่แมว ดูนะน่ารักสุดๆเลย เอาล่ะเห็นไหมฉันทำได้ แมวที่ฉันระบายสีออกมาเป็นแมวจริงๆแล้วล่ะ
เจ๋งมากเลยเธอฉลาดมาก
ขอบคุณนะ สงสัยจังมันคืออะไร
นี่สาวๆฉันขอเปิดตู้เซฟก่อนนะ ฉันจะเป็นคนแรกเห็นได้ชัดว่ามีของอร่อยอยู่ในนี้ โอ้ใช่เลยล่ะมันคือเยลลี่ลูกตานี่มันสำหรับฉันเท่านั้นนะหันหน้าหนีไปเลยอย่าแม้แต่จะมองไม่มีใครได้สักชิ้นแน่นอน เออแต่แท่งนี้จะทำยังไงล่ะ ฉันใช้ตะเกียบไม่เป็นเลยนะสิ ก็ได้แต่ฉันจะลองดู แบบนี้ค่อยๆค่อยๆอีกนิดเดียว โอ้เกือบได้แล้วไม่ฉันทำไม่ได้อะ
งั้นฉันช่วยเองนะ
โอ้เธอนี่ใจดีจริงๆเลย ใช่แน่นอนฉันรักเธอ ช่วยป้อนเยลลี่ให้ฉันหน่อยนะ มันเยี่ยมมากหวานและอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกละ
I love you.
ใช่รูปฉันด้วยเจ้าหญิงของฉัน
นี่เท็ดตื่นได้แล้วเธอกำลังทำอะไรนะ ดูเหมือนว่าเราจะเปิดเผยความลับของเท็ดแล้วล่ะ เอาเตียบของเธอไปได้แล้ว มาดูดีกว่าว่าฉันจะได้อะไร โอ้ไม่นะมันคือแมลงสาบที่น่ากลัว ฉันจะเสียสติไปแล้ว
แนนซี่ลุกขึ้นมาสิฉันจะช่วยเธอเอง ยังไงเธอก็ต้องกินนะ
แต่พวกมันสกปรกและน่าขยะแขยง
บางทีเนี่ยอาจจะช่วยได้นะ
แน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยได้ ฉันต้องกินแมลงสาบจริงๆเหรอ ไม่อยากเชื่อว่าฉันจะกินมันจริงๆนะ ฉันจะอ้วกแล้วอะ เป็นอาหารที่แย่ที่สุดจริงๆด้วย นี่มันฝันร้ายชัดๆเลยรีบเปิดตู้เซฟของเธอได้แล้วแอนนี่ ฉันจะเปิดมันเดี๋ยวนี้ล่ะเอาเลยโอ๊ยเรากำลังไปไหนเนี่ย
ลูกค้าที่น่ารักของฉันเขายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยแล้วทำไมเซฟถึงเรืองแสงเนี่ย
โอ้โหเรากลับมาแล้วล่ะ
ฉันดีใจที่เจอพวกเธอนะดีจังที่กลับมานะ
ขอบคุณมากนะร้านค้าของเธอดีมากแต่ว่าเราจะไม่กลับมาอีกแล้วล่ะบ๊ายบาย
บายทุกคน ฉันจะปิดตู้เซฟนั่นดีกว่าจะได้ไม่มีใครเข้าไปอีก